สงสัยกันไหมครับว่า OCR ทุกวันนี้มีอยู่หลายโมเดลมาก มีอยู่หลายที่ให้เราเลือกใช้หลาย service ให้เราเลือกใช้ แต่ละ service ต่างกันยังไง รวมถึงความเป็นมาของแต่ละยุคแต่ละสมัยวิวัฒนาการของ OCR เป็นยังไง วันนี้อยู่กับผมนะครับ เคมติชนมติกา founder ของ 416 ใครที่ไม่คุ้นกับการทำงานกับ Image นะครับ ก็ Image เนี่ยส่วนใหญ่เราจะเก็บนะครับ เราสามารถ represent ในรูปของ array 3 มิติได้ ก็คือเป็น array ที่เป็นกว้าง เป็นยาว แล้วก็เป็น channel ก็คือเป็น RGB นั่นเองนะครับผม ก็ถ้าเก็บรูปภาพอยู่100คูณ100พิกเซลใช่ไหมครับ มันก็จะเป็น shape ที่ 100 100 แล้วก็ 3 3 ก็คือ RGB นั่นเอง JPEG PNG แล้วก็ webp ต่างๆนะครับ อันนั้นคือสกุล image เหมือนกัน แต่เป็นไฟล์ที่ compress ลงมาแล้วนะครับผม โอเค อันนี้ก็เป็นพื้นฐานในส่วนของตัว image ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องนะครับ ในส่วนของตัว OCR นะครับ เราแบ่งออกเป็นด้วยกันทั้งหมด 3 ยุคนะครับ ยุคที่ 1 คือ image process ยุคที่ 2 คือ machine learning แล้วก็ยุคที่ 3 คือปัจจุบันก็คือในส่วนของตัว vision language model นะครับ เราไปเริ่มดูในส่วนของตัว image processing กันก่อนเลย ในส่วนของยุคที่ 1 OCR นะครับผมเราทำ image process เราเริ่มจากโจทย์ที่เรามีรูปอยู่ 1 รูปนะครับ เป็นรูปของตัวเลข และทีนี้เราอยากจะถามว่าตัวเลขในรูปนั้นเนี่ยเป็น 0 หรือ 9 นะครับผม สิ่งที่เราทำก็คือเราต้องจำกัดฟอนต์นะครับ เพื่อที่เราจะเอาฟอนต์ตัวเนี้ยไปเป็น reference นะครับ แล้วก็รูปที่เราอยากจะเดาเนี่ยเอาเข้ามาเนี่ยเราเรียกว่าเป็น target เนาะ ก็ต้องเป็น subset ของรูปที่เราเตรียมไว้อยู่แล้วนะครับ เพื่อที่เราจะได้ความแม่นยำสูงสุดเนาะ เราก็เอารูปเข้ามา เราก็แปลงเป็น array แบบเมื่อกี้ แล้วเราก็ทำ similarity นะครับ จะ similarity ด้วยวิธีการไหนก็ได้นะครับ คุณจะไป cosine ก็ได้ คุณจะไปทำ Euclidean distance ก็ได้นะครับ เพื่อหาตัว similarity แล้วเราก็มาถามว่าไอ้ตัว similarity เนี่ยมันเกิน threshold ที่เราตั้งหรือเปล่านะครับผมก็ถ้าเกิน threshold ที่เราตั้งเราก็อาจจะตอบว่าเป็นตัวเลขนั้นไปเลยก็ได้นะครับ ส่วนวิธีการ pre-process ว่ารูปนั้นมา clean ไม่ clean ยังไงเนี่ย อันเนี้ยเราก็ใช้พวก Gaussian blur เราใช้พวก morphological เราทำได้หลายรูปแบบเนาะนะก็เป็นการเตรียมข้อมูล prepare ตัว image ไป แต่ในส่วนของตัวหลักการเนี่ยมีประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นโจทย์ที่เราเรียกว่าเป็น text recognition นะครับผม ถ้าเมื่อกี้เราพูดถึงตัวเลขเนาะ ถ้าเป็น text เราก็ทำเหมือนกัน เราก็เตรียมเซตของ character ทิ้งไว้หลายๆเซตนะครับผม ถัดไปเรามองว่าเฮ้ยไอโจทย์ที่เป็น 1 รูปภาพเราเข้ามาเนี่ยมันพอทำได้ละ แล้วถ้ามีเอกสาร 1 เอกสารล่ะนะครับเราต้องทำยังไงบ้างนะครับสิ่งที่เราต้องทำเพิ่มนะครับผมนอกจากทำตัว text recognition ก็คือทำในส่วนของตัว text localization นะครับซึ่งในยุคแรกนะก็พอที่จะ จับได้ว่า text เริ่มต้นตรงไหนนะครับเพื่อที่เราจะ จับว่า text localize text อยู่ตรงไหนแล้วเราเอา text ตัวนั้นเนี่ย crop text พวกนั้นเนี่ย เอามาทำ recognition อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อที่จะได้ออกมาว่าอ่ะแต่ละ text ที่เราถอดออกมาแต่รูปที่เราถอดออกมาเนี่ยเป็นตัวอักษรอะไรได้บ้าง อันนี้เป็นในส่วนหลักการทำงานของยุคแรกสุดนะครับผม ซึ่ง สิ่งที่เราทำได้นะครับสำหรับยุคแรกเนี่ยก็คือว่าเราเริ่มที่จะอ่านตัวเลขนะครับอ่านตัวเลขอ่านตัวอักษรได้บ้างแล้วนะครับผมแต่ก็ยังจำกัดอยู่ที่ตัวฟอนต์เนาะนะครับซึ่งข้อจำกัดของการทำ image process แบบยุคแรกเนี่ยข้อเสียหลักๆมีอยู่ 2 เรื่องนะครับ 1 ก็คือ ตัวฟอนต์เนี่ย เราจำเป็นที่จะต้อง ไปเก็บมาล่วงหน้า predefine ไว้ก่อนนะครับสมมุติว่าเรามีอยู่ 100 ฟอนต์คุณก็ควรถ้าอยากได้ accuracy สูงที่สุด คุณก็ควรไปเก็บมาทั้ง 100 ฟอนต์ใช่ไหมครับ ซึ่งมันสเกลได้ยาก อันนี้คือสิ่งที่1นะครับ สิ่งที่ 2 ก็คือ ถ้าคุณอยากได้ accuracy เพิ่มโดยที่ไม่เพิ่มฟอนต์ คุณต้องเพิ่ม if else เข้าไปในส่วนของโค้ดของคุณในการทำ detection ของคุณ นะครับ ซึ่งการเพิ่ม if else เข้าไปส่งผลเสียอะไรอีกก็คือ 1 เราคิดเอากอไม่ออกอยู่แล้วนะครับ มันพัฒนาช้า 2 ก็คือในส่วนของ compute power ที่ใช้เพิ่มมากขึ้น ถัดมาสำหรับตัวยุคที่2นะครับ ยุคที่2เนี่ยเป็นยุคที่เราเริ่มใช้ตัว machine learning นะครับเข้ามาช่วยแก้ปัญหาทั้งในเรื่องของ text localization แล้วก็ text recognition แล้วนะครับผมโดย ยุคที่2นะครับเราแบ่งหน้าที่ออกเป็นเหมือนยุคที่ 1 ก็คือเราทำตัว text localization ก่อน แล้วเราก็ค่อย crop ออกมาทำในส่วนของตัว text recognition ซึ่งการทำ text localization เนี่ยต่างจากยุคแรกตรงที่เราสามารถจะตัด if else ออกได้นะครับ เราโยนข้อมูลอย่างเดียวเลยแล้วกัน ข้อมูลพร้อมกับพิกัด x y เข้าไปให้โมเดลพยายามที่จะ predict ออกมานะครับ ส่วน text recognition ก็เหมือนกัน เราสามารถที่จะใช้ machine learning model เนี่ยแบบโมเดลเนี่ยตัดในส่วนของตัว if else ออกนะครับ แล้วเราก็เพิ่มในส่วนของตัวเพิ่ม data เข้าไป นะครับ สิ่งที่ เราได้จากยุคนี้ยุค machine learning นะครับ อันดับที่ 1 ก็คือ ถ้าเราอยากได้ accuracy เพิ่ม เราเก็บ data เพิ่มอย่างเดียวละ แต่ data นั้นเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นฟอนต์ฟอนต์เดียวก็ได้ เป็นฟอนต์หลายฟอนต์ก็ได้ มันจะมีความ robust มากยิ่งขึ้นนะครับ if else เราใช้น้อยลง นะครับ ถัดมาก็คือ ความเป็นไปได้ของการที่จะ support นะครับ เมื่อกี้เราพูดนะว่า 100 ฟอนต์สำหรับ 1 ภาษา ปัจจุบันเราอาจจะเก็บแค่ 10 ฟอนต์ก็ได้ หรือแค่ 1 ฟอนต์สำหรับภาษานั้นเลยก็อาจจะ work ละ นะครับ แล้วก็สิ่งที่ได้เพิ่มก็คือเนื่องจากการทำ localization มันทำได้ดีขึ้นนะครับ โจทย์นอกจากเอาตัวโมเดลเนี่ย vision model เนี่ยอ่านพวกเอกสาร OCR ปกติเนาะเริ่มเอาโมเดลไปอ่านพวกป้ายจราจร อ่านพวกใบเสร็จนั่นนู่นนี่เริ่มทำได้มากยิ่งขึ้นละจากเมื่อก่อนต้องเป็นอ่านเอกสารที่เป็นสแกนเท่านั้นเนาะ นะครับแต่ข้อจำกัดเนี่ยในยุคที่2นะครับก็คือ อันดับที่1นะครับตัว บริบทตัวโมเดลยังไม่เข้าใจบริบทของรูปภาพนะครับเรายังไม่สามารถ ถามได้ว่าอ่ะถ้าสำหรับรูปภาพนี้ไปเอามาแค่ ป้ายจราจรหน่อยป้ายจราจรอยู่ตรงไหนรู้หรือเปล่าไม่รู้นะครับผมเพราะฉะนั้นในรูปหนึ่งรูปที่เราส่งเข้าไปเนี่ย เขาพยายามที่จะ extract text ออกมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่เขาไม่ได้เข้าใจความหมาย นะครับผมแล้วก็อันดับที่ 2 ก็คือ ข้อเสียหลักๆเลยนะครับก็คือข้อจำกัดละกันไม่ใช่ข้อเสีย เขายังแปลงตัว image ให้เป็นแคปชั่นไม่ได้นะครับหรือว่าส่งรูปเพียวๆหนึ่งรูปไปเป็นแคปชั่นเนี่ย ทำไม่ได้ละ นะครับผมอันนี้ก็คือโมเดลในยุคที่ 2 ก็คือยุคที่เป็น machine learning VLM หรือว่าการใช้ embedding บวกกับ language model นั่นเองนะครับ การทำงานของ VLM นะครับก็อย่างที่เราเคยเล่นกันเนาะหลายคนเคยเล่น GPT-4o Gemini Claude ต่างๆนะครับหรือว่าตัว OCR ที่เราเห็นตามท้องตลาดหลายเจ้านะครับตัวที่เป็น Open Source ก็มีหลายตัวนะครับก็ หลักการทำงานของยุคนี้นะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเรามีตัว language model อยู่ตัวหนึ่งตัวเดิมนั่นแหละนะครับตัวเดียวกับ ChatGPT ตอนที่เราใช้แหละ ทีนี้นะครับสิ่งที่เราทำก็คือการที่เราจะส่งรูปภาพเข้ามาเนี่ยเราส่งตรงๆไม่ได้ เราส่งเป็น array เข้ามาไม่ได้เนาะสิ่งที่เราทำก็คือว่าเราจำเป็นที่จะต้อง embed รูปภาพตัวนั้นนะครับเพื่อที่จะ เอา สิ่งที่เป็นสิ่งที่ได้จากการ embedding ตรงนั้นเนี่ยโยนเข้าโมเดลแทนที่เราจะโยนตัว image ตรงๆนะครับผมซึ่งสิ่งที่ได้จากการ embed model เนี่ยอาจจะเป็น vector อาจจะเป็น base 64 เป็น whatever นะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็น vector นะครับ เอาไปเข้าตัว LLM นะครับเข้าตัว VLM มันก็คือ LLM ที่มีความสามารถในการรับรูป รับ embedding ของรูปได้ นะครับสิ่งที่เราได้กลับมาก็คือตัวโมเดลเนี่ย จาก2 step เมื่อกี้นะครับเราทำ text localization นะครับอันดับที่ 1 กับ 2 เราทำ text recognition ตัวยุคที่ 3 เรารวบทั้ง 2 อย่างเข้าด้วยกันนะครับ เราโยนเข้าไป 1 รูป ตัว language model ตัว large model เนี่ย ก็จะทำการ พยายามสรุปออกมานะครับ extract ข้อมูลออกมา แยกข้อมูลออกมานะครับ ซึ่งสิ่งที่เราทำได้จากยุคนี้สิ่งที่เราพัฒนาเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือจำนวน step ที่น้อยลงนะครับ กับอีกข้อหนึ่งก็คือในส่วนของตัวการเข้าใจบริบทของรูปภาพมากขึ้น เราสามารถ prompt เราสามารถ instruct เพิ่มมากขึ้นได้ ยกตัวอย่างเช่น ผมมีรูปภาพเป็นบัตรประชาชนเนาะ รูปภาพบัตรประชาชนเนี่ย ถ้าผมเอาเข้ากับยุคที่2นะครับเขาก็จะ extract ทุกอย่างที่อยู่ในบัตรประชาชนผมออกมา ใช่ไหมครับ ก็จะได้ออกมาเป็น list ของ sentence เนาะ แต่ยุคที่3เนี่ยผมสามารถบอกได้ว่ารูปที่เอาเข้าไปเนี่ย เฮ้ย เลขบัตรประชาชนมันคือเลขอะไรบ้างอะออกมาแค่เลขบัตรประชาชน หรือผมสามารถบอกได้ว่า เฮ้ย เอาออกมาแค่ชื่อภาษาอังกฤษหน่อยสิ ฉันจะใช้แค่นั้น ในยุคที่3เนี่ยเราสามารถทำได้ เราสามารถเพิ่มได้ บอกบริบทได้ หรือแม้แต่เราบอกว่าเอกสารหน้านี้ส่งมาวันไหนบ้าง เอกสารชุดนี้ เป็นเอกสารที่เกี่ยวข้องกับ หัวข้อต่อไปนี้ใช่ไหม มันถามได้ประมวลผลได้ นะครับผมแล้วก็อีกข้อหนึ่งหลักๆนะครับก็คือสามารถที่จะแปลง image ให้กลายเป็น caption ได้แล้วนะครับหรือแม้แต่แปลงตารางให้ออกมาอยู่ในรูปของ Markdown แปลงกราฟให้ออกมาอยู่ในรูปของ Markdown ทำได้แล้ว เพราะฉะนั้นยุคที่3นะครับการที่เรามี PDF ที่มีทั้ง text มีทั้งตาราง มีทั้ง image เนี่ย เราก็สามารถที่จะโยนเข้าไปแล้วตัวโมเดลเนี่ยพอที่จะถอดออกมาได้ นะครับผมแล้วก็สิ่งสุดท้ายก็คือข้อจำกัดนะครับ ถ้าเทียบเอกสารตรงๆนะครับเอกสารที่เป็นเทคล้วนๆ1แผ่นเนี่ย ในการทำ OCR โมเดลยุคที่ 2 กับยุคที่ 3 จริงๆ ประสิทธิภาพ พอๆกัน นะครับ3อาจจะดีกว่านิดหน่อยในบางภาษา เพราะฉะนั้นถ้างานของคุณเป็นแค่ เอกสารเข้ามาหนึ่งหน้า แล้วก็อยากจะได้ตัว text ออกมาเนี่ย ก็โมเดลยุคที่ 2 ก็ไม่แย่ใช้ Compute Resource น้อยกว่ายุคที่ 3 ด้วย แต่ถ้าคุณเป็น คนที่อยากจะรู้ว่าในเอกสารตัวเนี้ย ขอชื่อภาษาอังกฤษของ ผู้ส่งหน่อย โมเดลยุคที่ 3 จะทำได้นะครับ แต่ถ้าเป็นโมเดลยุคที่ 2 เนี่ย คุณก็ต้องไปนั่งไล่ pattern ไปนั่งไล่ format ว่าเอกสารมีกี่ format คุณก็ต้องไปจับ pattern กันเอง เขียน if else เขียน regex ไปจับกันเพิ่ม แต่ถ้าเป็นยุคที่ 3 เนี่ย คุณสั่งผ่านตัวโมเดลได้เลย นะครับผม อันนี้ก็เป็น ข้อแตกต่างหลักๆ ของตัวยุคที่ 2 แล้วก็ยุคที่ 3 นะครับผม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งข้อเสียของไม่ใช่ข้อเสียที่ข้อจำกัดมัน ไม่ใช่ข้อจำกัดมันเป็น character ละกันสิ่งที่เป็นของยุคที่ 3 ก็คือเนื่องจากมันเป็น LLM นะครับ เวลามันถอดความ OCR ออกมาส่วนใหญ่แล้วจะ พยายามแก้ไขคำให้เราด้วยแต่บางครั้งเราไม่อยากให้เขาแก้ไขคำมันก็เลยเป็นอะไรที่น่าหงุดหงิดนะครับสมมุติว่าผมพิมพ์คำว่า ไก่ย่างเนาะ ผมพิมพ์ผิดนะครับแต่ผมตั้งใจพิมพ์นะครับเพราะมันอาจจะเป็นชื่อแบรนด์ผมก็ได้ ตัวยุคที่3เนี่ยโมเดลยุคที่3 OCR ยุคที่3เนี่ยอาจจะ correct คำว่าไก่ย่างเขียนยังไงไม่รู้นะครับ ให้เป็นคำว่าไก่ย่างตรงๆเลย นะครับเพราะว่าเขามองว่าเฮ้ยเราอาจจะพิมพ์ผิดแล้วเขาก็เจอคำว่าไก่ย่างเนี่ยมากกว่าคำว่าไก่ย่างบาบาไป อันนี้ก็เป็น character นะครับพฤติกรรมของ OCR ที่เป็นยุคที่3นั่นเอง สรุปทิ้งท้ายกันนิดนึงนะครับปัจจุบันก็คือคนยังใช้ OCR ในส่วนของยุคที่2กันเป็นหลักนะครับแต่ยุคที่3เนี่ยก็เริ่มที่จะเริ่มมีคนออกมาใช้มากขึ้นละแล้วก็เริ่มเป็นที่แพร่หลายมากขึ้นนะครับผมก็ยุคที่2นะครับ library ที่หลายคนอาจจะรู้จักนะครับก็เป็นจำพวก Easy OCR ใช่ไหมครับถ้าเป็น Open Source เนาะมีอยู่หลายๆตัว Tesseract เนาะที่รู้จักกัน ถ้าเป็นยุคที่3เนี่ยเราก็จะมีอยู่หลายตัวนะครับเราสามารถใช้ Open Source Model หรือ Proprietary Model พวก อย่างที่เกริ่นไปเนาะ GPT-4o Gemini Claude ถ้าเป็น Open Source เราก็ใช้ตัว Qwen VL ได้ใช้ Gemma ได้ใช้ Llama VL ทำได้นะครับผมก็ สามารถที่จะไปเลือกไปลองเล่นให้เข้ากับ use case ของแต่ละคนได้นะครับว่าเรามีเคสประมาณนี้เรา อยากจะหาเครื่องมือประมาณนี้มาช่วยก็ วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับสำหรับตัวคอนเทนต์เกี่ยวกับ OCR นะครับ สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์วิวัฒนาการเล่าเรื่องอะไรประมาณนี้รบกวนช่วย คอมเมนต์นิดนึงนะครับว่าเฮ้ยอยากจะรู้เรื่องนี้เพิ่มอยากจะรู้เรื่องไหนเพิ่มนะครับก็คอมเมนต์บอกนะครับหรือแม้แต่ทำออกมาแล้ว ไวไป อธิบายไม่ครบหรืออยากจะได้นานกว่านี้ ช่วยทำนานกว่านี้หน่อยได้ไหมหรืออยากเห็นโค้ด นะครับก็ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับจะได้ปรับปรุงตัวคอนเทนต์ตัวนี้ให้เหมาะสมกับทุกท่านได้นะครับงั้นก็ เจอกันสำหรับคอนเทนต์ถัดไปนะครับรอดูว่าคอนเทนต์ถัดไปเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเท่านี้นะครับสวัสดีครับ